อยครั้งที่คำว่า ยากจนเนี่ยมันได้ผลักให้เด็กบ้านนอกหลายๆคนออกเดินทางตั้งแต่ตัวเล็กๆบ่อยครั้งที่คำว่ายากจนมันได้ทำให้เด็กหลายๆคน
Let's go here ทุกคน ต้นไม้ ชีวิต การเติบโต ความยั่งยืน
รีบเป็นผู้ใหญ่ให้ไวที่สุดทั้งที่เขายังอยากจะเด็กอยู่ต่อไปบ่อยครั้งที่คำว่ายากจนมันได้ผลักให้เด็กบ้านนอกหลายๆคนไปทำในสิ่งที่พวกเขาไม่อยากจะทำแต่เขาก็ต้องทำเพื่อแลกกับคำว่าอยู่รอดของชีวิต
รากเหง้า การลอย การหลุดพ้น อิสรภาพ จิตวิญญาณ ดวงไฟ ผู้ชม ความรัก
เราทุกคนมีความฝันกันหมดเลย
ความทรงจำ ต้นไม้ที่ตาย
เราโตขึ้นมาพร้อมกับคำถามที่ว่าโตขึ้นเราอยากจะเป็นอะไร
การสิ้นสุด ของวัฏจักรหนึ่ง
แต่พอโตขึ้นมาจริงๆมีเด็กบ้านนอกจำนวนไม่น้อยที่จำใจต้องวางความฝันอันล้ำค่าของตัวเองลงไปก่อนเพื่อไปทำในบางสิ่งบางอย่างที่พวกเขาอาจจะไม่ได้อยากทำ
ต้นไม้ที่ตายลอยได้ชีวิตที่สิ้นสุดแต่ยังคงลอยอยู่ความทรงจำ และสายตาของผู้คนที่รัก เราไม่ได้แบกความตายไว้
แต่เขาก็ต้องทำ เพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อเงินครับ
เราปล่อยให้ลอยไปอยู่กับเรา
เพื่อคำว่าชีวิตที่ดีกว่าเดิม
รากไม่แตะพื้น
บางคนเห็นภาพความยากจนของครอบครัวมาตั้งแต่เด็กจนชินตา
ไม่ยึดติดกับอดีต รากไม่อยู่ในดิน
มันปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเราต้องมีชีวิตอยู่เพื่อความร่ำรวยเพื่อความสำเร็จบ้าง
แต่ยังอยู่ในความทรงจำ ทุกคนครับโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ของน้องต้องเต
พอรู้สึกตัวอีกทีหลายๆ คนกลับบอกตัวเองว่าจริงๆอ่ะเราหลอกตัวเองมาตลอดเลยว่าเรามีความฝัน
บอกเลยว่า exclusive แน่นอนกับผม ในเนื้อแท้ลิซึมเฟสสองนี้
เราไม่ได้มีความฝันอะไรเลย
อาจจะใช้ข้อความจิตวิญญาณของน้องต้องเตหรือของห้วยไร่อีน่าอิน
เราไม่ได้อยากเป็นอะไรเลย สุดท้ายเราก็ทำเพื่อความอยู่รอดกันทั้งนั้น สิ่งที่เราจะเป็นอยู่อย่างเดียวแต่เราทุกคนกลับเป็นไม่ได้สักทีก็คือเป็นอย่างเดิมครับ
เข้าไป มาอยู่ในส่วนประกอบของโซนภาคตะวันออก
อย่างที่เราไม่ต้องจากบ้านไปไกล
เทศกาลดนตรี
อย่างที่เราไม่ต้องห่างจากครอบครัวผู้เป็นที่รักอยู่บ่อยครั้ง
เทพเจ้าแห่งน้ำตามที่ดีที่สุดในภาคตะวันออก
ในเมืองหลวงมันมีคนจำนวนไม่น้อย
จัดโดยเนื้อแท้ลิซึมเฟสสอง
ที่ว่าเขาอาศัยอยู่ในห้องเช่าหลังเล็กๆเพียงลำพัง
บอกว่าเลยว่า
เพื่อได้เก็บเงินสักก้อนหนึ่งส่งให้ทางบ้านได้สร้างบ้านหลังใหญ่ๆอยู่ด้วยกันอย่างอบอุ่น
exclusive แน่นอนเราอาจจะ พูดว่าเราก๊อปเราไม่ได้ก๊อปครับ
ในเมืองหลวงมันมีคนจำนวนไม่น้อยที่ป่วยแค่ไหนเหนื่อยแค่ไหนก็ต้องลุกขึ้นไปทำงานทั้งที่เลือดตาแทบกระเด็น
ด้วยจิตวิญญาณด้วยสิ่งที่เราคิดที่เราทำ มันเหมือนกัน แต่เราก็จะสร้างสรรค์งานให้มันออกมาดี
เพื่อได้มีเงินสักก้อนหนึ่งส่งไว้เป็นค่ารักษาพยาบาลของครอบครัว
ผมบอกมาเลยว่าหนึ่งเดียวในโลกหนึ่งเดียวในประเทศไทย
เวลาที่ต้องล้มป่วย
ทุกคนบอกเลยว่า
ในเมืองหลวงมีลูกชาวนาจำนวนไม่น้อยที่พ่อแม่เป็นคนปลูกข้าวแต่บ่อยครั้งต้องอดข้าวเพื่อเก็บเงินส่งให้ครอบครัวได้กินอิ่มสบายนี่คือความจริงที่โหดร้ายครับ
วันที่ยี่สิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านี้ พบกับศิลปินมากมายศิลปินหลักเป็นน้องภูมินทร์ไม่ว่าจะเป็นมงคลชัยอาจารย์แบงค์วสันต์สิบแปด
ผมขออวยพรให้เด็กทุกคนที่ครั้งหนึ่งเคยหนีออกจากบ้านเพื่อไปตามหาความสุขนะครับ
วงทรงจานวงกล้วยทิตินันและก็วงคณะปลอดโปร่ง
ขอให้เดินทางโดยสันติภาพทุกคนและขอมอบเพลงนี้ให้ผู้ใหญ่ทุกคน
บอกเลยว่า exclusive แน่นอนเทศกาลงานแคมป์ปลายหนาวต้นร้อน
ที่พอได้ออกมาเดินทางเพิ่งรู้ว่าความสุขคือบ้าน ขอมอบให้เด็กที่อยากเป็นผู้ใหญ่
เดือนมีนาคมใจกลางสะพานสี่ให้ฉายาเลยว่า
เพราะคิดว่ามันจะมีชีวิตที่เป็นอิสระ และขอมอบเพลงนี้ให้ผู้ใหญ่ทุกคนที่อยากย้อนกลับไปเป็นเด็ก
Mix Mountain สะพานสี่เขาใหญ่สะพานสี่
เพราะเราโคตรคิดถึงช่วงชีวิตที่เป็นอิสระ
บอกเลยว่าบรรยากาศวันนั้นอยู่ที่ใต้ต้น
ขอเสียงปรบมือดังๆให้พี่คิววงอภิรมย์หน่อยนะครับ
สะแบงหรือต้นดอกจะอาดอกจาน มันจะ exclusive ทุกคน Let's